ธุรกิจไซโกะของข้าไม่เคยล่มจมอยู่แล้ว จะไม่กลับกลายเป็นธุรกิจ
จริงเหรอวะแล้วที่เคยเหลือ20 บาทนั่นหมายความว่าไงวะ
มันก็แค่อดีตเว้ย
มันก็แค่ในอดีตที่ตอนนั้นกูยังรุ่งเรืองอยู่เว้ยแต่ตอนนี้กูพระเจ้าของกูมัน
ธุรกิจไซโกะจะไม่ล่มจมและเหลือ20
ได้ตายไปละ
บาทเหมือนตอนนั้นอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้มันจะเหลือ10 บาทไม่เชียว
งั้น ใช้ความเทพ
ไม่เหลือ
ตีฟรีสิกูไม่หลบไม่แพรรี่แม่งเลย
ไม่มีที่อะไรเทียบตรงนั้นหรอกมึงอะมันกากแล้ว
หัวร้อนเว้ย หลบไม่ได้กูก็ไม่หลบไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะมิ
มันจะตีก็ตีมาไอ้เวน
หน้าอีก
หลบทำเสียเลยเมื่อกูหลบไม่ได้กูก็ไม่หลบ ตายไปดิ
ไม่เลย
เล่นแม่ง
ตายหน้าโง่
วาย
ไม่ใคร
โอ้โหเอาสีฟ้ามาให้กู โอ้อีกรอบอ่ะ
<laughs> แม่กูเถื่อนยังเว้ย
ผมซาเวขนาดนั้นเลย
แม่
โอเคกดออกจากโดเมนเลยเกือบแล้วเกือบแล้ว
โดเมน explosion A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  คือกูไม่บรรทัดวัดแล้วเว้ย กูชนะกูชนะ
แต่ลูกม่วงกูมันลงไปแล้วนะเว้ยทำไมอ่ะ
เชิญน้องเชิญเอาก่อนเลย
นี่เขาเรียกว่า <laughs> มันตรงดิ่งลงไปเลยอ่ะ ไม่เว้ยกูยังไม่แพ้
ยังรอดได้อีกนะมึง
<laughs> กูเนี่ยไม่ธรรมดา
มันคือแผนเว้ยมันเป็นแผนของกู
มันก็คือแผนของฉันเหมือนกันนั่นแหละ แผนของฉันน่ะวางไว้หมดแล้ว มันทำให้รู้ว่าแกนะมันก็แค่ขี้แพ้คนหนึ่ง
เสียงเหมือนคนเมากาวเลยครับ
เย้
555
เมากาวเป็นหมดปะเนี่ย
ไปลูกขาวต้องดิ่งวัดสุธาไป
ดิ่งมาก
กลายเป็นตัวร้ายทีไรกูแพ้ทุกทีเลยไอ้เหี้ย
แล้วพอกลายเป็นตัวดีแม่งก็อ่อนเอ
โอ้โอเค
เออ
เพราะงั้นต้องกลายเป็น cobblestone <laughs> นี่ไงตัวร้าย
ตัวร้ายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูโกงเลย
จริงจังกันขนาดนี้เลยเหรอ
ตามไปทำไม เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
อันนั้นคือลูกที่กูถามเว้ยแล้วมึงก็จะลาดกูไอ้สัสคือมึงไม่ได้เก่งเว้ยมึงลาดกูไอ้เหี้ยอย่าลาดได้
ไม่ลงโอ๊กเลยล่ะ
ลาดเอาไป
อะไร
ลูกสปีดแม่งชอบทำให้กูใจหายตลอดเลย
เอ่มเสียงเสียง ไกด์น่าจะชอบ
แบบเสียวๆเลย
มันเสียวไม่ใช่เสีย
ตาดิมึงหลงไหลจะเสียกูแล้วมายิงไปลงแล้ว
ใจไอ้ดอก
เหี้ยไปขายตัวได้เงินเยอะกว่าอีก
ว้ายอย่าลงมา
สาวบอกเลย ไม่นะพี่กูสาวออกซะแล้ว
Меня, целуй меня, пока лучи не целятся в нас, пока еще мы что-то чувствуем, пока мы еще здесь.